จากผืนแผ่นดินใหญ่ จากแดนไกลสุดโพ้นทะเล ชาวจีนเชื้อสายฮากกา ล่องเรือข้ามน้ำข้ามทะเล สู่แผ่นดินสยาม และแยกย้ายไปทั่วภูมิภาคของเมืองไทย ส่วนหนึ่งนั้น ได้มุ่งลงหลักปักฐาน ในดินแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือณจังหวัดขอนแก่นด้วยใจมั่น ขยันขันแข็ง ตั้งรกรากทำมาหากิน ด้วยใจสุจริต ก่อเกิดลูกหลานทายาทจีนเชื้อสายฮักกา มากมายในจังหวัดขอนแก่น ต่อมาจึงมีผู้ริเริ่ม จัดตั้งศูนย์รวมในสังคม ของพี่น้องชาวฮักกาขอนแก่น เพื่อหล่อหลอมสร้างความสมัครสมานกลมเกลียว ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และเสริมสร้างเกียรติภูมิ ผดุงไว้ในความเป็นหนึ่งเดียวของชาวฮักกา ภายใต้ชื่อ ชมรมคักสุขมิตรสัมพันธ์ และได้รับแรงสนับสนุนจากพี่น้องชาวฮักกาขอนแก่น เป็นอย่างดีตลอดมา จวบจนกระทั่งปัจจุบัน ได้มีการเปลี่ยนชื่อมาเป็น สมาคมฮักกาจังหวัดขอนแก่น มีนายกสมาคม และคณะผู้บริหารที่ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ ความรู้ และทุนทรัพย์มาแล้วถึง 18 สมัย เพื่อมุ่งหวังสร้างคุณงามความดี กิจกรรมอันเป็นประโยชน์ ผนึกความกลมเกลียวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ของชาวจีนเชื้อสายฮากกาจังหวัดขอนแก่น และจะนำความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนี้ หล่อหลอมรวมกับพี่น้องสมาคมฮากกาทั่วประเทศสร้างความเป็นปึกแผ่นอันหนึ่งอันเดียวกัน ให้สมาคมฮากกาทั้งประเทศไทย เจริญยั่งยืนสืบไป จากจิตวิญญาณคนจีนเชื้อสายฮากกา จากแรงศรัทธาและสำนึกในแผ่นดินอาศัย เราชาวจีน ไม่ว่าจะอยู่ที่ใด ในใจจะมีธงหลักให้ เดินทางสู่การสร้างคุณงามความดียิ่งขึ้นไป ที่ใดมีแสงตะวัน ที่นั่นมีชาวจีน ที่ใดมีชาวจีน ที่นั่นมีชาวฮักกา
ไงเฮฮากางินละถิ่นฐานกันมานานนม แผ่นดินสยามอมสมให้เรารื่นรมอยู่สุขสบาย วันนี้พี่น้องฮากกาไม่ต้องบากหน้าถอยหนีผู้ใด ในบ้านแสนสุขอุ่นใจ ในนามคนไทยเชื่อสายฮากา ไงเฮฮากางินผู้คนเคยชินเรียกขานจีนแค่ ปณิธานไฟเรียนแน่วแน่นี่คือธาตุแท้จีนแค่ทั้งหลายดร.สุนยัตเซนเป็นแบบอย่างจิตวิญญาณฮากาผู้ยิ่งใหญ่ ความดีได้จารึกไว้ ในความภูมิใจ ของชาวฮากา แม้การเวลาจะผ่านเลยเราไม่เคยลืมคำมั่นสัญญา พวกเราคือชาวฮากาผู้มุ่งมั่นปรารถนาแสวงหาสันติ กลมกลืนกับทุกชาติพันธุ์ร่วมสานฝันให้แผ่นดินถิ่นนี้ มันคงดำรงเสรีสันติสุขสามัคคีทั่วแดนไทย ไงเฮฮากางินจำพรากจากถิ่นไกลสุดขอบฟ้า เราคืออาคันตุกะร่างเงาฮากาคือชนชาติหัน ตะวันขึ้นทิศบุรพานำคำสัญญาจากใจผู้พัน แสงทองสาดส่องนิรันดร์ไม่เคยลืมกันชาติพันธุ์ฮากา เวลาที่เหลือมีของชีวิต จะลิขิตตั้งจิตอธิษฐานจะกล้าต่อสรณปณิธานจะต่อสารคำฮากา ให้สืบไป ไงเฮ ฮากางิน